โอเค3 4สวัสดีค่ะ ช่องมาลีมีของแหมซ้อมท่ามาดีนะคะ
อ่ะ โถกูนึกว่าอัดแล้ว
อัดแล้ว
เอาจริง
อ๋อเหรอ
เออ
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ มีคนส่งของมาให้นะคะ มาให้รีวิว อันนี้นะคะ ซูม
อืม
เป็นอะไรคะ คุณพันพัส
เป็นบราวนี่จากกรุงเทพมหานคร
อืม
ชื่อ Mac and More Brownies
ลายไหล หอม
อุ๊ย
นะคะ เป็นของพี่
ได้กินขนาดนั้น
มอริสเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกัน3คนเลย เปิดดูข้างใน ทันทันแทนเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ที่จะใช้สั่งนะ
น้องแบบ
ไว้ตรงแถวๆมุมไหนสักมุมนะคะ สักมุมแหละ แล้วแต่คนตัดต่ออ่ะ นี่ ตันตันตันยังไม่เห็น ตันตันตัน
อุ้ยหอมมาก
ได้กลิ่นเหรอ
หอมได้กลิ่นได้กลิ่น
หรือว่าเราเป็นโควิดวะ
เออได้กลิ่นได้กลิ่นนะ
ได้กลิ่นได้กลิ่น
เออได้กลิ่นวะ
นึกว่าเป็นโควิด
อ่ะพอหั่นมาถึงจะได้กลิ่น
อืม
เป็นไงเป็นไง
อืมหอมหอม
อันนี้ชื่อสุดานะคะอันนี้สุดา
สวัสดีค่ะ
อันนี้หันษา
พัน
อันนี้
มา
มาลี
ลี
แต่ชื่อในวงการชื่อคุณนายนะคะ คุณนายคุณนาย
คุณนายคุณนายค่ะ
คุณนาย
อุ้ยมันเป็นบราวนี่แมคคาเดเมีย
อ่ะ อันนี้ก่อน
อืม
รีวิวอันนี้ก่อน packaging อ่ะ packaging เป็นไง
คือเราได้ของมานานแล้วแต่ว่าเราเพิ่งได้ทานวันนี้วันแรกก็แบบอาจจะสวยกว่านี้ วันนี้ก็ก่อนกล่อง
ก็ถือว่าเป็น แบบซื้อฝากซื้ออะไรซื้อกินแบ้บได้นะ
ได
ก็พรีเมียมอยู่นะ กล่องเขาก็ดูดีนะ มีแมคคาเดเมียด้วยนะ
อืม
ใช่ปะ
ใช่ใช่
โอ้ยเราจะมาชิมนะคะ มีแมคคาเดเมียด้วยนะคะ
กินได้ยังเนี่ย
ได้แล้วค่ะ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไง รีวิว packaging ก่อนดิ พี่มอริสก็ดูอยู่หรือเปล่า
เอา เอา
อ่ะ
อืมเอาได้ยังอ่ะ
ได้ยัง
หยิบได้ค่ะ
อันนี้
อ่า
อันนี้พี่เขาหั่นเป็นชิ้นๆมาให้ด้วยนะคะแบบว่าก่อน
พอดีพอดีคำ
ดีความเล
ใช่ก่อนที่เราจะ
ย
พอดีคำ
สั่งอ่ะสั่งก็คือว่าจะหั่นหรือไม่หั่นก็ได้แต่ว่าพอดีว่าเราบอกว่าให้หั่นเป็นพอดีคำเลยค่ะเพราะว่า
ให้หั่นมาเลย อ๋อ แล้วแต่สั่งใช่ไหมว่าจะหั่นหรือไม่หั่นก็ได้ใช่ไหม
อืม ใช่ อ่ะเอายังอ่ะอย่างนั้นนะ
อ่า เริ่มเลยค่ะ จับ reaction สองคนข้างๆก่อนนะ
อืม
เฮ้ยอืม
เป็นไง
อืม หอมอร่อยอ่ะไม่หวานมาก
เป็นไง เออ
คงชอบแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ
อืม
มันไม่หวานแล้วก็ หน้ามันกรอบๆนิดนึง
อืม
อืม ดีอ่ะ
เลือกชิ้นอยู่นะเนี่ย เลือก
อืมอืมเอา อืม รู้สึกว่า
อย่างหนึ่งยังเลือกไม่ได้
มันคุ้มค่ามาก ในหนึ่งชิ้นอะรู้สึกมันมีแบบเม็ดแมคคาเดเมียเยอะมาก
อืม
เม็ดแมคคาเดเมียเยอะ ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้
อืม
ทำไงวะ
อ
<laughs> หรือเปล่าหรือเปล่า
ืม
เรียนแบบคนอื่นมาอีกที
อ่า อันนี้คือเครื่องสำอาง ขอชิ้นเดียว เด้
ใช่ค่ะดีไม่หวานมาก ไม่หวานมากไม่หวานมาก
แต่มันด้วยแบบ
อืม
ตัวช็อกโกแลตอ่ะนี่ทำ
แต่ว่าเรา ไม่ได้อวยนะเราเป็นคนชอบแมคคาเดเมียอยู่แล้วไงเราก็เลยชอบนะเพราะปกติอะบราวนี่อะเรา
มา
ไม่ค่อยเจอนะใส่แมคคาเดเมีย
เขาจะ ใส่เป็นแบบ
ใส่
โกโก้
ใส่อันนี้มันมะม่วงหิมพานต์
โกโก้เขาเรียกอะไรวะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อืม
ไม่ได้ใส่แมคคาเดเมียนะคะ
อืม
ขอโทษดีแบบกินแต่แมคคาเดเมีย
เดี๋ยวจะ ขึ้นลิงก์
อืม
เวลาจะสั่ง
นี่ค่ะ
มาให้นะคะ
ชิ้นที่สองละ
อืม อืมอืม
ดีค่ะดี
อ่ะให้สุดาอีกชิ้นหนึ่ง
ลองเผื่อ อืม
เดี๋ยวเราก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะ
คุณนายกินสองชิ้นแล้วค่ะ
คุณนายกิน2ชิ้นแล้ว
อืม
กล่องบังหน้าคุณนายไม่ได้นะ
อืม
นี่นะคะเขาจะมี
อืม
ด้านข้างเดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้อีกทีนะ ตึงตึงดึงดึงดึง
อื ม
เฮ้ยแต่ว่าเราชอบอ่ะมันไม่หวานอ่ะแล้วมันแบบ
อืม
ช็อกโกแลตก็คือไม่ได้ขมอ่ะมันคือไม่ได้ขม
อืม ใช่
เข้มข้น
อืมมันเข้มข้น
เข้มข้น
มันเข้ากันกับแมคคาเดเมียมาก
มันเข้ากับแมคคาเดเมียค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
เออชอบกินแมคคาเดเมียต้องบอกก่อน
อืมคุณมารี
ถ้าปกติอะบราวนี่ปกติอะ มารีจะกินได้ชิ้นเดียว เพราะว่า ไม่ชอบกินของหวาน แต่อันนี้กินชิ้นได้เพราะว่าชอบแมคคาเดเมีย เร็วไหม ชอบแมคคาเดเมียก็เลยจะกินได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะไปกิน afternoon tea กันต่อนะคะ เขาให้มารีวิวก็ อันนี้เป็น คำที่ออกมาจากใจจริงๆนะไม่ได้อวยไม่ได้อวย ชอบก็บอกชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบนะคะ บางคนปากมันปาก ตรงๆก็เรียกอะไรวะ พูดตรงๆปาก
พูดตรงๆปากตรง
ปากตรง
ตรงๆปากเป็นไงวะปากไม่เบี้ยวเลย
ๆคุณนายซื้อไปสองกล่องค่ะไปฝาก
ๆราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
หนึ่ง ครึ่งปอนด์400แต่นั้นหนึ่งคือ1 ปอนด์1 ปอนด์800 บาทอืม
1 ปอนด์ 800
แต่ว่ามันคุ้มค่าเพราะว่า
ครึ่งปอนด์400
ใช่ คุณนายซื้อไปสองกล่องค่ะซื้อไปฝากคุณแม่แล้วก็คนที่ออฟฟิศ
คุณนายเถิบมาเองหน่อยจะลาแล้วจะลาท่านผู้ชมอ่ะ
เนาะ ค่ะ ลายังคะ
ติดคอแป๊บ อ่ะค่ะ ก็จบการมาลีลองของ macandmore บราวนี่ของพี่มอริสเคนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมาลีมีของด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายงงงิงงงงิง
<laughs>